เวลาพูดถึงการประเมินตัวเองเนี่ยหลายองค์กรก็ทำกันนะครับ แต่จะมีสักกี่ที่ที่กล้าเปิดเผยผลลัพธ์แบบตรงไปตรงมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของโรงเรียนแห่งหนึ่งครับ โรงเรียนบ้านควนสตอผ่านรายงานประจำปีของเขาเลย ที่เผยให้เห็นทุกอย่าง ทั้งจุดแข็งที่น่าปรบมือให้ แล้วก็ความท้าทายที่ต้องก้าวข้ามไปให้ได้ครับ ก่อนอื่นเลย เรามาทำความรู้จักกับตัวเอกของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ โรงเรียนบ้านควนสตอ โรงเรียนนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดสตูลครับ และจะบอกว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนธรรมดาทั่วไปเลยนะครับ คืออัตลักษณ์ของเขาเนี่ยมันชัดเจนมาก ผูกพันอยู่กับวิถีอิสลามของชุมชน แล้วก็มีจุดเด่นที่น่าทึ่งมากๆเลย คือเรื่องศิลปะ โดยเฉพาะการวาดภาพระบายสีนี่แหละครับ ทีนี้พอสิ้นปีการศึกษา เขาก็จะมีการประเมินตัวเองกันอย่างละเอียดเลยนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราอยากรู้ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับว่า แล้วผลที่ออกมา มันเป็นยังไง ผลสรุปภาพรวมนะครับ ออกมาเป็นคำสั้นๆ คำเดียวเลยแต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือ ดีเลิศครับ แต่คำว่าดีเลิศเนี่ย มันแปลว่าอะไรกันแน่ มันดีเลิศในแง่ไหนบ้าง เอาละครับ เราจะมาเจาะลึกลงไปในรายละเอียดกันเลย ว่าเบื้องหลังคำคำนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนที่สำคัญที่สุดเลย ก็คือเรื่องคุณภาพของตัวนักเรียน มาดูกันครับว่าคำว่าดีเลิศเนี่ยมันสะท้อนภาพเด็กๆที่นี่ออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่เห็นจากอัตลักษณ์ของโรงเรียนเลยครับ จุดแข็งของเด็กๆที่นี่ชัดเจนมาก รายงานบอกว่านักเรียนมีสุขภาพดี มั่นใจ กล้าแสดงออก ที่สำคัญคือกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีคุณลักษณะที่เรียกว่าดีถึงดีเยี่ยมเลยนะครับ แถมยังไปคว้ารางวัลด้านศิลปะมาอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นงานปั้นการ์ตูน คือเก่งรอบด้านจริง ๆ ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์และคุณธรรม แต่ว่าในรายงานฉบับเดียวกันนี้แหละครับ ท่ามกลางจุดแข็งที่น่าชื่นชมเนี่ย มันก็มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งปรากฏขึ้นมา เป็นเหมือนกับอุปสรรคชิ้นใหญ่เลย ที่เป็นความท้าทายสำคัญด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนครับ และนี่คือข้อมูลที่ว่าครับ ลองดูที่ตัวเลขผลสอบ โอเน็ต ของชั้นป หก เทียบกับค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศดูสิครับ จะเห็นเลยว่ามีช่องว่างที่ค่อนข้างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย คณิตศาสตร์ หรือวิทยาศาสตร์ คะแนนของโรงเรียนยังอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศอยู่พอสมควรเลยครับ มันก็เลยเกิดเป็นภาพที่น่าสนใจขึ้นมาครับ คือด้านหนึ่ง เด็กๆ มีคุณลักษณะที่ดีมาก มีความสามารถด้านศิลปะ สุขภาพแข็งแรง แต่อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการที่ยังต้องพัฒนาอีกเยอะ คำถามใหญ่เลยก็คือ จะทำยังไงให้สองด้านนี้มันดีขึ้นไปพร้อมๆกันได้ นี่แหละครับโจทย์ใหญ่ของโรงเรียนบ้านควนสตอเลย พอเราเห็นภาพรวมปัญหาของนักเรียนแล้วนะครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วการดำเนินงานของโรงเรียนล่ะ เป็นยังไงบ้าง เราไปดูกันต่อในส่วนของการบริหารจัดการและการสอนครับ ในส่วนของการบริหารจัดการเนี่ย ถือว่ามีจุดแข็งที่ชัดเจนเลยนะ คือเขามีแผนงานที่ใช้ข้อมูลจริง ๆ ชุมชนก็มีส่วนร่วม สภาพแวดล้อมก็ปลอดภัยดี แต่โรงเรียนเองก็มองเห็นจุดที่ต้องพัฒนาต่อครับ นั่นก็คือการสร้างเครือข่ายกับข้างนอกให้มากขึ้น แล้วก็ผลักดันให้ครูหันมาทำงานวิจัยในชั้นเรียนของตัวเองให้เยอะขึ้นด้วย แล้วก็มาถึงหัวใจสำคัญอีกอย่าง นั่นก็คือกระบวนการสอนของคุณครูครับ ในรายงานบอกว่าคุณครูทุกคนมีความมุ่งมั่นมากนะครับ ใช้กิจกรรมหลากหลาย เน้นให้นักเรียนลงมือทำแต่ก็ยังมองว่าต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติมเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการสอนแบบ active learning และการใช้สื่อให้มันหลากหลายขึ้น เพื่อมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องทักษะวิชาการหลักๆ ที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้ครับ โอเค พอเห็นภาพรวมทั้งจุดแข็งและจุดที่ต้องพัฒนาแล้ว รายงานฉบับนี้ไม่ได้จบแค่การประเมินนะครับ แต่เขาวางแผนไปถึงอนาคตเลย ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง และนี่คือเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ครับ ชัดเจนมากคือการเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ในปีการศึกษาหน้า ตัวเลข สามเปอร์เซ็นต์อาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับ แต่ในแวดวงการศึกษาแล้วเนี่ย การจะขยับขึ้นมาได้ขนาดนี้ถือว่าท้าทายและต้องใช้ความพยายามสูงมากๆเลยครับ แล้วจะทำยังไงให้ไปถึงเป้าหมาย สามเปอร์เซ็นต์ที่ว่าได้ แผนของเขาก็คือ ต้องทำพร้อมกันหลายอย่างเลยครับ หนึ่ง คือปรับวิธีการสอนในห้องเรียน ไปเน้น active learning กับแนวทางแบบ PISA มากขึ้น สอง ก็คือต้องพัฒนาครูอย่างเป็นระบบเลย ให้เก่งเรื่องเทคโนโลยีและการสอนใหม่ๆ สาม อันนี้สำคัญมาก คือต้องดึงผู้ปกครองกับชุมชนเข้ามาเป็นทีมเดียวกันให้ได้ แล้วก็สุดท้ายมีการประชุม พี แอล ซี หรือก็คือชุมชนการเรียนรู้ของครูเนี่ยทุกสัปดาห์เพื่อติดตามงานกันตลอดครับ จะเห็นว่าแผนทั้งหมดนี้นะครับ มันย้อนกลับไปตอบวิสัยทัศน์หลักของโรงเรียนเลย ที่บอกว่าต้องการจัดการศึกษาให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม คือไม่ได้ทิ้งด้านไหนไปเลย แต่จะพยายามทำให้มันดีขึ้นไปพร้อมๆกันทั้งสองด้านครับ สุดท้ายแล้วนะครับ รายงานฉบับนี้มันก็เลยเป็นมากกว่าแค่ตัวเลขหรือตัวหนังสือบนกระดาษเนาะ มันเหมือนเป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นความกล้าที่จะยอมรับความจริง แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตของเด็กๆ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดตามไปด้วยนะครับว่า แล้วจริง ๆ แล้วความเป็นเลิศในระบบการศึกษาเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ มันคือคะแนนสอบสูงๆ หรือมันคือการสร้างเด็กคนหนึ่งให้เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพและมีคุณธรรม เรื่องนี้น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ